สวัสดีค่ะพี่น้อง รูปลูกชาย รูปลูกชายอยู่ข้างหลัง อันนั้นโรงเรียนเพิ่นเฮ็ดให้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจูลี่สิหันกล้องให้เบิ่งค่ะ รูปลูกชายค่ะ เจฟฟรีย์ ดีวาย เบิ่งรูปเพิ่นเบิ่งได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าถ่ายตรงๆเพิ่นบ่ให้ถ่าย เพิ่นอยากอายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่เด้อค่ะ นี่ อากาศมื้อนี้พี่น้อง เปรี้ยงเปรี้ยงอยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อนี้จูลี่สิ ไปอั่นเอาฟืนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ สิไป พระเอกเราไปตัดไว้แล้ว จูลี่กับลูกชายสิไปโหลดใส่ปิกอัพค่ะ สิไปซอยลูกชายค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาเสื้อแขนยาวใส่ ตอนนี้จูลี่กำลังสิออกบ้านเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวไปเอาฟืนนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้จูลี่ก็สิยุ่งๆแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อช่วงนี้ ไหนสิบลูเบอร์รี่ไหนสิตัดฟืนไว้ถ้าฝิงเนาะพี่น้องหน้าหนาวค่ะ ก่อนก่อนหน้านี้พาพี่น้องเข้าป่าค่ะ ป่าก็แห้ง จั่งที่ให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้าป่าปานใดค่ะช่วงนี้ ป่ามันแห้งจั่งที่ จั่งที่บอกล่ะค่ะ ฝนบ่ตกพี่น้อง ช่วงนี้ เป็นตาย้านไฟป่าอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะบัดนี้ ไปเอาฟืนนำกันพี่น้อง ไปพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ได้เวลาไปขนฟืนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมาตามมาเบิ่งนำกันค่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วคุณพระเอกฮ้อยพระเอกเรามาตัดไว้ จูลี่กับลูกชายก็สิมาโหลดใส่ปิกอัพค่ะ มาโหลดใส่รถ นี่ เลาว่าอาจสิหนักแหน่เด้อ เพราะว่ามันบ่ทันได้แห้งดีปานใดว่าซั้น สิหนักแหน่จักหน่อยอยู่ว่าซั้นเลาบอก พระเอกเป็นคนมาตัดไว้ จูลี่กับลูกก็เป็นคนมาโหลดใส่ปิกอัพเนาะพี่น้องพู้นน่ะ พู้น พู้นรถขนฟืนรถขนฟืน ลูกชายขับให้มื้อนี้ นั่นล่ะค่ะ จูลี่ขอตัว จูลี่ขอตัวโหลด ฟืนก่อนเด้อพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวโหลดแล้วแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเที่ยนึงค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องได้โหลดนึงล่ะ โอ้โว้โว้โว้ <laughs> you gonna you gonna kill me <laughs> แกโด แล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน นี่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้โหลดหนึ่งแล้ว ได้รถหนึ่งแล้ว ก็สิอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จูลี่ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บบลูเบอร์รี่ ตัดฟืนไว้ถ้าฝิง ขนฟืนไว้ถ้าฝิง แล้วก็เดี๋ยวถ้าไป unload อีกเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจูลี่มื้อนี้คือสิเท่านี้ซะก่อนค่ะ คือสิบ่ฟ้าว คือสิบ่ฟ้าวอั่น unload ปานใดดอกค่ะ คือสิบ่ฟ้าวเอาลง สิรอให้ฮอดยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ หรือว่าซั้นก็ยามมื้อเช้าแดดอ่อนๆ จั่งค่อยสิเอาออกจากรถเนาะพี่น้องเนาะ ไปคืนบ้านล่ะพี่น้องคืนบ้านล่ะ รถขนฟืนจูลี่อะ You ready? Are we ready? I think that one in front of the tire, honey. Okay. ไปแล้วค่ะเบิ่งชมผลงานดูพี่น้อง <laughs> ชมผลงาน โอ้อือหือเสียไปอันนึงค่ะ หลุดนำทางไปอันนึงพี่น้อง หลุดนำทาง นี่ How many? Maybe one or two? Lost two maybe. หลุดไปอันนึงสองอัน ประมาณอันนึงสองหรือสองอัน I think one up here maybe. I'm not sure. เท่านั้นล่ะค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวไว้ท่านั่นอีกเที่ยนึงค่ะ ตอนนี้ค่ะ จอดไว้ซะก่อนค่ะฮ้อนแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อยแล้วมาฮอดบ้าน <laughs> มาฮอดบ้าน เสียไป เสียไม้ไปสองอันค่ะ พี่น้องเสียไม้ไปสองอันฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง ลูกชายเอารถจูลี่ไป สิไปเอาสองอันนั่นว่าซั่น รถเจ้าของบ่เอาไปเอารถเอารถจูลี่ไปพู้นรถเจ้าของจอดอยู่พู้นน่ะขับรถจูลี่ไปสิไปหยังสิไปเอาฟืนว่าซั่น <laughs> ฟืนที่มันเหี่ยน่ะพี่น้อง สิไปเอาฟืนที่มันเหี่ยว่าซั่นโอ้ยลูกเอ้ยรถขนบลูเบอร์รี่แม่สิเอาไปขนฟืนว่าซั่นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิกลับไปเก็บฟืนวันนี้แหมเนาะพี่น้องเนาะซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมันอันนั้นมันมันมันหลุดอยู่กลางทางค่ะพี่น้องต้องไปเอาออกถ้าบ่ซั้นก็เข้าออกบ้านบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะขวางทางขึ้นบ้านซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะไปเซาเมื่อยก่อนค่ะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายหุ่นรถลูกชาย